โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้ายิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าถ้าว่ามันร้อยดีสารกามากมียับเลยว่าแค้นได้
ปรึกษานานาพันธุ์ช่วยสร้างสรรค์ความสมบูรณ์ ต่อจากนี้ไปพบกับรายการโมข่าวฉาวเทือนครับ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้ายิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าถ้าว่ามันร้อยดีสารกามากมียับเลยว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชายรับชมได้บายใจกดไม่เลขสิบแอด เอ็น บี ที ปากใต้มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลยว่าดี คุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนไม่สำคัญเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จำให้ขึ้นใจเล่ากันแลงนุกนุกมีเรื่องไรตั้งมากมายขอให้ได้ผ่อนคลายสุขใจกับพวกเรา โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเราช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อนโมข่าวให้เช้าเทือนโมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการโมข่าวฉาวเทือนค่ะพบกับเราลาแล่เพราะว่าวันเย็นๆป่านนี้ค่ะพี่น้องเออเริกงามย่ำดีก็วันเนี้ยเวลาป่านนี้แล้วค่ะไม่ร้อนไปเร่งไม่เย็นไม่รมไปเร่งค่ะมันเป็นบรรยากาศที่เราจะมานั่งแลงเรื่องเพื่อนใดก็เรียกว่ามันเข้าเหนือได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ ขี้เทศ
เอ้าใจลาว
ไม่ร้อนไปแรงนั่งพัดลมอยู่ในห้องส่งเดี่ยวใจหนึ่งนี่ถ้ามาใจร้อนจังวะ
ที่ว่าร้อนนี่มันไม่ใช่ร้อนอากาศ
ร้อนจากข้างใน ร้อน
ร้อนใจ
ร้อนใจเรื่องไรคะ
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดนี่ยังน่าเป็นห่วงค่ะปลีกตัวไม่ได้เลย
อ๋อ น้องเข้าใจผิดขนาดนั้นเข้าใจว่าเปียแจไม่ได้ถึงเดี๋ยวร้อน
ค่ะ เปียเปียได้มือทุกตายแล้ว
มือสุดท้ายแล้วนะ
<laughs> เอาละค่ะพี่น้องก็วันนี้ยังคงมีเรื่องราวข่าวสารนะคะมาฝากพี่น้องกันค่ะกับหมอข่าวเช้าเตือนเดี๋ยวเรามาเล่าให้เป็นในรูปแบบของรายการเราละกันเนาะให้พี่น้อง่ได้มีความสุขกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช อ่าข่าวแรกค่ะวันนี้เราต้องบอกว่าหลายคนดีต้องบอกว่าการตรวจ เอ ที เค นี้มันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วนะเราต้องศึกษาต้องเรียนรู้แล้วค่ะพี่น้องเพราะว่านี่มันเป็นเรียกเรียกได้ว่าเป็นกิจวัตรประจำวันไปเสียแล้วพี่น้องเออจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเขาก็ได้จัดกิจกรรมฝึกทักษะการใช้เครื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ ที เค ให้กับส่วนราชการเพื่อที่จะสร้างเสริมทักษะการใช้งานให้ทุกวิธีและก็มีประสิทธิภาพในห่วงสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า อย่างน่าเป็นห่วงโดยท่านผู้ว่าก็เร่งให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เดินทางไปฉีดวัคซีนกันต่อเนื่องนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะเรามาแลภาพบรรยากาศในการฝึกในการซ้อนกันค่ะเขาบอกว่าเนี่ยเครื่องตัวนี้ทิมเวอร์ทิมว่าไม่ได้ค่ะน้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้
ต้องทิมด้วยความชำนาญค่ะแล้วก็ต้องฝึกก่อนนะโดยนางไพวันซี่เทพค่ะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะได้ฝึกเปิดการฝึกอบรมการใช้ตัวตรวจ เอ ทีเค
ค่ะ
ค่ะด้วยตัวเองนะโดยมีวิทยากรผู้ฝึกสอนจากโรงพยาบาลเทศบาลนครนครศรีธรรมราชค่ะให้ความรู้แล้วก็ก็เรียกว่าเป็นการถ่ายทอดลักษณะการใช้งานตรวจตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองค่ะแล้วก็ผู้แทนจากส่วนราชการในสังกัดต่างๆก็มารวมกิจกรรมในครั้งนี้กันมากมายค่ะ
ใช่ค่ะทีนี้ก็บอกว่าสำหรับการจัดการฝึกซ้อนการใช้ตรวจตรวจ เอ ที เค โดยตัวเองนี่เป็นการเสริมสร้างทักษะการใช้งานให้กับบุคลากรแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้แทนจากส่วนราชการต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อที่จะให้มีทักษะแล้วก็สามารถใช้งานตรวจตรวจ เอ ที เค ได้ด้วยตัวเองใช้แล้วต้องใช้ให้ถูกต้องทุกวิธีมีประสิทธิภาพค่ะพี่น้องรวมถึงสามารถให้คำแนะนำเรื่องการเลือกซื้อแล้วก็การใช้งานตรวจตรวจ เอ ที เค ด้วยตัวเองให้กับเพื่อนร่วมงานในหน่วยงานตลอดจนบุคคลที่ใกล้ชิดอย่างถูกต้องกันนะ
ใช่ค่ะถึงก็บอกว่าในขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเราน้องไหมคะเขาบอกว่าในยังน่าเป็นห่วงกันจังหู้เลยค่ะก็พบว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่นี่ยังแบบต่อเนื่องค่ะและก็เขาว่ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นสูงค่ะจากข้อมูลของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะและวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกห้านะ
ค่ะ
พบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่เพิ่มขึ้น เจ็ดร้อยแปดสิบสอง รายค่ะ
อืม
ส่งผลให้ยังยอดผู้ป่วยสะสมระลอกเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนต่างเพศต่างเพศกา หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดสิบสาม หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คนค่ะอ่าแล้วก็มีผู้เสียชีวิตสะสม
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ราย
ค่ะทีนี้ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านไกรสรวิสิตวงศ์ค่ะท่านก็ได้เน้นย้ำการฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างน้อย
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไร้เพื่อลดความรุนแรงแล้วก็ต้องเร่งดำเนินการในกลุ่มเด็กที่มีอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี โดยกำชับให้นายอำเภอทุกอำเภอได้ตรวจสอบข้อมูลการฉีดวัคซีนของแต่ละพื้นที่อีกครั้งหนึ่งเพื่อสร้างความเข้าใจเพื่อเร่งการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่โดยจะมีทีมจิตอาสาแค่ลงพื้นที่ช่วยตรวจสอบอีกทางหนึ่งค่ะและที่สำคัญก็คือต้องเข้มงวดมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันและควบคุมโรคพร้อมกับข้อให้พี่น้องประชาชนรีบโดยวิธีการเขาเรียกว่า walk in ไปที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่งไกลบ้านถันซึ่งล่าสุดค่ะพี่น้องข้อมูลคนที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วที่นครศรีธรรมราชตัวเลขอยู่ที่นะคะเข้มแรกค่ะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสอง คน
ค่ะ
หรือคิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์เข้มที่สองค่ะฉีดแล้ว
อืม
หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คนหรือคิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเข้มที่สามค่ะไม่มากเท่าใดที่อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยสิบหก คนหรือว่าคิดเป็น สิบเจ็ดจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะเขาเรียกว่าวัคซีนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นนะน้องไม้นะใครที่ว่าฉีดซอกเข็มแล้วก็อย่าลืมไปบูตเข็มซ้ำกันเข็มสามเข็มเซตามโอกาสที่พี่น้องมีนะต้องไปต้องไปค่ะ
ถูกต้อง นั่นแหละ ใช่ค่ะ นี่ฉีดครบแม่แล้วฉีดรอบดื้อยรอบไรกัน
อ่ะเอาเอาฉีดเจือไว้
ไม่ปิดสุนัขบ้า
นึกว่าฉีดเจือไว้เลย
ไม่ใจฉีดเชื้อไว้เลยอ่ะเดี๋ยวแต่อยากแคบก่อนตาสามซี่กะครบจ้ะ
ค่ะ มาแต่ว่าและอีฉีดยาไม่ฉีดยานี่เราต้องรู้จักตัวเองกันว่าเราฉีดหรือยังถึงเวลาหรือยังก็ต้องไปติดต่อค่ะแต่ว่าเรื่องนึงนี่ตอนเนี้ยอยากอีพาพี่น้องไปจังหลายคนบอกว่าเนี่ยช่วงนี้เครียดพอเครียดนี่เส้นมันยุบ
ปั่นหรือ ไปไหน เกลียด อื
พอเส้นมันยุบถึงมันเมื่อยพาไปนวดสักฮิตลาง
ม อืม เส้นยุกนิ้วล็อก
เส้นยุบนิ้วล็อก
คิดเล็กมาก
คิดเลขมาให้ <laughs> ค่ะ
อ่าไปแลกกันสักคิดไปที่ไหนคะ
ไปกันที่นี่ค่ะก็บอกว่าเนี่ยหนวดเปิดสุขภาพหาดลากูน่าจุดสนใจของนักท่องเที่ยวอุ้ยน่าเที่ยวมากเลยค่ะ
โอ้ยน่าไปน่าไปค่ะพาคุณผู้ชมไปเลยค่ะเที่ยวกันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะพี่น้องบรรยากาศที่ชายหาดลากูน่าหรือว่าหาดเลพังตำบลเชิงทะเลอำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตค่ะเมืองท่องเที่ยวเขาและ
นี่นี่นี่ค่ะ ค่ะ
สมาชิกชมรมหัตถเวชนวดแผนไทยตำบลเชิงทะเลยี่สิบคนค่ะพี่จุได้ให้บริการนวดเพื่อสุขภาพสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาพักผ่อนที่บริเวณแถวๆนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ว่ามีทั้งหนวดแผ่นไทยหนวดไทยหนวดอ้อยหนวดเท้าราคาก็ไม่แพงมากมายค่ะเริ่มต้นสตาร์ทอยู่ที่สี่ร้อยบาทเป็นต้นไปต้องบอกว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากเพราะว่าบรรยากาศนี้ติดริมเลเหมาะกับการพักผ่อนหนวดไปกันลับไป
อืม
<laughs> ที่สำคัญค่ะสมาชิกที่มาให้บริการนวดนี่มีความชำนาญการในเรื่องของการนวดบางคนก็บอกว่ามีฝีมือมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามสิบปี
ค่ะ นู่นนู่นนู่นคือคือจำเป็นไหมว่าต้องใช้จุดมันในในรูปในภาพเร็วเต้นะ
จำ จำเป็นมั่งไม่จำเป็นมั่ง
<laughs> จำเป็นมั่งไม่จำเป็นมั่งค่ะแต่ว่าฮั่นแหละค่ะเขาบอกว่าเนี่ยคนที่ว่ามานวดให้เรานะเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญไม่ใช่ว่านวดรู้นวดว่านะจับเส้นพิษขึ้นมานี่คอแข้งได้ปากเบี้ยวได้เส้นยุกลำบากกับพี่น้องเออเขาบอกว่าเนี่ยพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำการนวดนะเขามีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาค่ะไม่ต้องคุ้ยใจ
ค่ะ ไม่ฉาย เส้นยุกกลับบ้าน ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะได้มีการตรวจ เอ ที เค ทุกๆเจ็ดวันค่ะเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็เขาเรียกว่าเพื่อสร้างความมั่นใจและให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ โดยคุณพีประสนีขันทองค่ะแกเป็นใครเป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรมหัตถเวชนะได้เล่าให้กับทีมข่าวฟังว่าเริ่มแรกชาวบ้านในพื้นที่ตำบลเชิงทะเลค่ะได้ให้บริการนวดเพื่อสุขภาพตามชายหาดโดยไม่มีการรวมกลุ่มนะคือแยกกันแต่หลังจากที่ได้มีโรงแรมเกิดขึ้นพุดขึ้นมาทางชาวบ้านก็ได้มีการรวมกลุ่มขึ้นแล้วก็มีการขึ้นทะเบียนเป็นชมรมและก็ได้รับการสนับสนุนพื้นที่ในการให้บริการจากลากูน่าโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะให้ชาวบ้านในพื้นที่เขาเรียกว่ารวมตัวกันทำมาหากินที่สำคัญกันในช่วงโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า ที่ผ่านมานี่เขาบอกว่าได้หยุดบริการมาเกือบสองปีแล้วนะ
อืม
แต่ในช่วงนี้โชคดีมั่งค่ะพอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาตั้งแต่รัฐบาลเปิดประเทศก็ทำให้มีรายได้มาจุนเจือครอบครัวมากขึ้น
ค่ะ ค่ะหลายคนบอกว่าเฮ้ยชัดนายอีใบตัวร้อยค่ะเห็นภาพบรรยากาศแล้วยางอีไปหนวดมังถ้าเกิดว่าพี่น้องสนใจก็ติดต่อกันไปได้ค่ะที่บริเวณหาด
อ่า อืม
ชาลาลากูน่าตำบลเชิงทะเลอำเภอท่าล่างจังหวัดภูเก็ตนะคะเข้าเริ่มนวดกันตั้งแต่ตีชิปหัวเช้าจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาคือตีห้าวันเย็นของทุกๆวันค่ะหรือว่าเปิดรายการโมงข้าวเช้าเตือนเล่พางก็ได้อืม
ใช่ค่ะ ค่ะ นั่นแหละ ลูกค้ามาต่อแถวกันจังนุ่น
อ่ะ
อ่าสนใจไปนวดมั้งไหม
คือ คืออะไรก็เดี๋ยวใจที่เราเงียบๆกันนะพี่น้องเออเพราะว่าเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามีลูกค้าเป็นควารังเป็นชาวต่างชาติเราพยายามที่จะแปลคำพูดของควารังให้พี่น้องได้ฟังอย่างเข้าใจ
ใช่ ชอบแล้ว เฮ้คอยแล้วตาในว่าโตต่างประเทศ
ไม่แต่ว่าบังเอิญไปไม่โทษให้ก็เลยนางเน่ง
มาแปลไม่ถูกเลยฝรั่งเรามันมังคุด
แล้วมังคุดเหอะ อ่ะมังคุดไม่มังคุดไม่โรค่ะแต่ตอนนี้ไม่อยากกินผลไม้
กินไหนได้คะ
ตอนนี้อยากกินซุกี้แล้วก็ไม่เอาซุกี้สมัยไหมด้วย
อ่าถ้าไม่เอาซุกี้ไม่ไม่ต้องไปที่นี่เลยค่ะซีชนเขาบอกว่าซุกี้โบราณตำนานสี่สิบปีอ่าไม่ใช่สี่สิบปีได้กินหนนะคือว่าเขาคิดสูตรได้ตั้งแต่สี่สิบปีที่แล้วแล้วก็ทำกินทำค่ายมาจนถึงทุกวันนี้
เอาซุกี้แต่เล็ก ค่ะ อืม อืม อ๋อ ค่ะ
ซุกี้โบราณตำนานสี่สิบปีที่ซีชนอยู่ที่ไหนของซีชนไร่ผันปรือต้องตามไปกับน้องกิ๊บในช่วง
ไอ้ ค่ะ
ไปค่ะ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมเคยเป็นแบบน้องกิฟไหมคะ เวลาออกเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าพักผ่อนที่ไหน นอกจากห้าบรรยากาศวิวทิวทัศน์ที่ตัวเองชอบแล้ว ขาดไม่ได้เลยก็คืออาหารการกินค่ะ ทุกครั้งที่น้องกิฟออกเดินทาง ไม่ว่าจะไกลหรือว่าไกล ก็มักจะหารีวิวอาหารที่ขึ้นชื่อของร้อยของเด็ดในพื้นที่นั้นมาลอง และวันนี้ค่ะน้องกิฟอยู่ในพื้นที่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช กับโรงแรมสิชลกู๊ดวิวต้องบอกก่อนเลยนะคะว่านอกจากมีเมนูเด็ดที่เราตามหาแล้ว ก็ยังมีห้องพักที่สวยไม่แพ้กันเลยค่ะ เน้นความสวยงามสไตล์ยุโรป โทนสีขาวปนสีน้ำเงินเข้มๆ วิวทะเลสวยงาม ยิ่งให้ดีช่วงเช้าๆนะคะ จะมีพระอาทิตย์ขึ้น confirm เลยค่ะ ว่าวิวหลักล้านจริงๆ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือมีห้องที่กว้างมากค่ะ และก็สามารถมองเห็นทะเลเป็น sea view ไปเลย นอกจากโรงแรมจะมีบริเวณที่สามารถเดินลงไปชิลๆที่ริมหาดได้แล้วนะคะ ในส่วนของหาดนั้นก็ยังมีก้อนหินมีโขดหินที่สวยงาม มุมถ่ายรูปเพียบมากเลยค่ะ รับรองใครไปแล้วต้องได้รูปเก๋ๆลับมาแน่นอนค่ะ แต่ที่สำคัญและก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับเมนูที่เราตามหานั่นก็คือเมนูซุกี้โบราณตำนาน สี่สิบ ปีของแม่ไพนี่แหละค่ะ เพราะว่าจะหากินได้เฉพาะโรงแรมสิชลกู๊ดวิวเท่านั้นนะคะ สุกี้ร้อนๆ กับน้ำจิ้มสูตรโบราณหอมมะนาว มีเต้าหู้ยี้ไส้กุ้งไส้หมึกสดๆจากเล ผัดให้หอมได้ทีค่ะ สูตรต้นตำรับมานานกว่า สี่สิบ ปีสำหรับใครที่ต้องการออกเดินทางไปพักผ่อนหรือว่าท่องเที่ยว แถมยังมีเมนูเด็ดซุกี้โบราณท้าให้ลอง ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลยนะคะ วันนี้น้องกิ๊ฟพามาบุกถึงห้องครัวนะคะห้องสิชลกู๊ดวิวค่ะ มีเมนูเด็ดนะคะหอมคลุ้นคลันคลุ้นคลันไปถึงข้างนอกเลย ตอนนี้น้องกิ๊ฟก็อยู่กับพี่ผัดพี่ผัดสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องกิ๊ฟ
ค่ะ มาถึงสิชลกู๊ดวิวพี่ผัดเมนูที่ว่าคาดไม่ได้เจอกันเด็ดมากๆคือเมนู
สุกี้โบราณของแม่ไพตำนานสี่สิบปีค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือซุกี้โบราณนะคะ
ค่ะแนะนำเลยนะคะถ้ามาเข้าไผ่ดำสิชลกูดวิวแวะมาที่โรงแรมสิชลกูดวิวจะมีอาหารเล็กๆและมีเมนูเด็ดที่จะแนะนำก็คือสุกี้โบราณแห้งทะเลนะคะ
ค่ะ อย่าพลาดนะคะ กับข้องเด็ดของร้อยของสิชลค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดในช่วงของไอยะในวันนี้ค่ะ
ค่ะ ไป
ไอ้ ไฮหนังน้ำลายย่อยถวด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 เลย
นั่นชอบและอะไรที่ว่าเมนูที่ข้าวหน้าข้าวกับหน้าตาของพี่จุอัน
ชอบ ชอบค่ะคือเป็นคนที่ว่าชอบ
สุกี้โบราณ
ชอบอะไรที่ว่าวินวินเทจ
วินเทจใช่ไหมคะให้ลีกเลียงคำว่าโบราณเลื่อยเฮ็ดเฮ้ขึ้นไกลเลยว่าหนังหนังขึ้นไกลเลยว่า
วินเทจ ค่ะ ขึ้นขึ้นใกล้เออ
โบราณเลย
ขึ้นไกลไม่ได้แต่เกิดว่าไกลขึ้นนั่นแหละเป็นนุ่นแม่เป็นนัว
ใกล้ขึ้น อ่ะอย่าแรงหลาตาอย่าแรงหลาตานี่ช่วงหน้าค่ะยังคงมีอีกไล่เรื่องราวที่นำมาฝากในวันนี้ค่ะกับในเรื่องของโมข้าวเจ้าเทือนนี่อีโอข้าวเด่นเบรนตายแล้วแล้วเดี๋ยวใจนึก
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราพักกันสักแป๊บเดียวก่อนค่ะแต่เดี๋ยวใจกลับมาเล่นกลับมาลากันต่อค่ะ
ค่ะ
โมข่าวฉาวเทือนราวบ้านเรา ช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดต ทุกข้าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อนโมข้าวให้เช้าเทือนโมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็น
กระทรวงยุติธรรมโดยกรมบังคับคดีและกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพร่วมกับกยศและสถาบันการเงินกว่า สิบหก แห่ง ขอเชิญผู้มีปัญหาหนี้สินไม่ว่าจะเป็นหนี้กยศหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลสินเชื่อรถยนต์ทั้งก่อนฟ้องและภายหลังมีคำพิพากษาเข้าเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อรับข้อเสนอพิเศษในงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่หนึ่งกรุงเทพและปริมณฑลวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ที่ไบเทคบางนาสอบถามโทรสายด่วนกรมบังคับคดี หนึ่ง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  กดเจ็ดเก้า กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด หก แปด ถึงเจ็ดสาม
เปิดมุมมองใหม่ของการเดินทาง สัมผัสวิถีชีวิตชุมชน ชื่นชมธรรมชาติ สถานที่ท่องเที่ยวสวยงาม อิ่มเอมไปกับบรรยากาศจากมุมสูง กับรายการ Birds Eye View พบกันทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทาง NBT South ทีวีดิจิตอลหมายเลข สิบเอ็ด
โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเราช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อนโมข่าวให้เช้าเทือนโมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็น
มันหรือ
พยายามขยับเขยื้อนร่างกาย
จอย
วันนี้ค่ะพี่น้องเออมีอาการค่ะหัวนี่แตกแล้วก็ใจมันวิววิวค่ะเมื่อนี่เป็นลม
อืม เมื่อนี้เป็นลม
หาสาเหตุไม่พบค่ะเนี่ยเพิ่งมาโปรดสาเหตุ
ปั่นปลื้อคะ
นี่แหละค่ะต่อไปแล้วเรามาเล่าเรื่องเที่ยวเที่ยวตึงมันมีความรู้สึกว่ามันเที่ยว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 
ไม่ต้องเซี่ยวไม่ต้องเซี่ยวข้าวนี้ไม่เซี่ยวค่ะเพราะก็สร้างมาเป็นเวลาร้อยปีแล้วยังไม่โยกเยกยังไม่แข็งยังไม่ถ่ายแยงไปตรงไหนที
ไม่เที่ยวเบือล่ะ อืม อันนะ
ถูกต้องค่ะเขาบอกว่าวัดขวนเจดีย์โบสถ์สร้างขึ้นบนก้อนหินขนาดใหญ่
ค่ะ
ไม่ตอกเสาเข้มกันแล้วก็สร้างมาเป็นเวลาร้อยปีแล้วเราไปเหล่ภาพให้ชัดๆกันสักนิดค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะพี่น้อง
อืม ตามมาแลกความสวยงามแล้วก็เรียกว่าความอัศจรรย์ใจกันนะเกิดขึ้นได้ค่ะนี่แหละค่ะที่วัดควนเจดีย์ค่ะหมู่ที่เจ็ดตำบลเกาะแตวอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะเขาบอกว่าเป็นวัดเก่าแก่ค่ะเกือบร้อยปีแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นี่มากมายค่ะตั้งอยู่ที่ราบสูงค่ะเป็นวัดที่ไม่เหมือนกับวัดปกติทั่วไปน้องไหม
ค่ะ
ที่น่าสนใจก็คือค่ะพี่น้องและเดียวใจที่เราใช้แหละตอนแรกเลยทางเจดีย์ทางหอระฆังกุฏิพระสงฆ์นี่สร้างบนก้อนหินต่างเป้ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอุโบสถขนาดใหญ่ค่ะเขาบอกว่าได้ได้ทำการก่อสร้างประดิษฐานอยู่บนก้อนหินขนาดเติบค่ะอยู่บนเนินเขาซึ่งก็เป็นจุดที่สูงที่สุดภายในวัดควนเจดีย์มีกันโอ้ยเซี่ยวไม้ล่ะ
ไม่เซี่ยวไม่เซี่ยวประวัติท่านชับค่ะโดยคุณพีประเสริฐหนูทองค่ะเป็นใครเป็นประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลเกาะแต้วเนี่ยได้นำผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปดูความแปลกของวัดขวนเจดีย์ที่นี่นะที่อยู่บนเนินเขาเต็มไปด้วยก้อนหินขนาดเล็กขนาดใหญ่โดยเริ่มจากเจดีย์ที่สร้างบนก้อนหินขนาดใหญ่เขาบอกว่ามีความโดดเด่นแล้วก็
ค่ะ
น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของชื่อวัดควนเจดีย์มีได้ทางขึ้นให้กับนักท่องเที่ยวได้เดินขึ้นไปสัมผัสองค์เจดีย์แล้วก็สามารถที่จะมองลงมาเห็นวิวทิวทัศน์โดยรอบของวัดและก็บริเวณใกล้เคียงได้กัน
ค่ะ ใช่ค่ะถึงก็บอกว่าเนี่ยวัดควนเจดีย์นี่ค่ะที่นี่มีพิเศษก็คือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างค่ะตั้งแต่อุโบสถเออค่ะตั้งแต่กุฏิเอออย่างที่บอกกันไปในช่วงแรกค่ะว่าอยู่บนก้อนหินทางเพค่ะไม่มีเสาเข็มสักเล่มนึงสักอันนึงค่ะ
อ่า ใช่ค่ะ อืม
เขาบอกว่าเป็นการสร้างแบบรวมมือรวมใจของพี่น้องชาวบ้านทางเพเลยคนอิดกันคนละก้อนคนทรายกันคนละหอบค่ะขึ้นมาเขาเรียกว่ามาสร้างอุโบสถค่ะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะในเรื่องของเจดีย์สร้างอยู่บนก้อนหินนี่เขาเรียกว่ามีหอระฆังนู่นนี่นั่นค่ะเป็นวิธีการบริหารจัดการพื้นที่ของคนสมัยแต่แรกคือคนสมัยแต่แรกกันเขาไม่มีการตอกเสาเข็มไม่มีตาปูไม่มีที่ยึดค่ะมันจะไม่มีค่ะ
ใช่ค่ะ ไม่มีไม่มีนะทีนี้เขาบอกว่าสำหรับพื้นที่หมู่ที่เจ็ดบ้านเกาะว่าตำบลเกาะแต้วนี้มีพี่น้องที่อาศัยอยู่เขาเรียกว่าซ่องศาสนาค่ะทางไทยพุทธและไทยมุสลิมจาก คำบอกกล่าวเล่าค้านกันมานะทำให้เราทราบว่าที่ดินวัดควนเจดีย์นี่ทั้งหมดยี่หกไร่พี่จุอ่าเป็นการบริจาคของชาวเกาะแต้วซ่องศาสนาทางพี่น้องไทยพุทธและไทยมุสลิม
ค่ะ อืม
แล้วนำมารวมกันสร้างวัดแห่งนี้ในการก่อสร้างเนี่ยมีพี่น้องทั้งสองศาสนารวมกันช่วยกันเขาเรียกว่าคนอิฐคนดินคนปูนคนทรายมาก่อสร้างบริเวณที่นี้เนี่ยจะมีความสูงต้องใช้แรงงานคนทั้งหมดในสมัยก่อนไม่มีเครื่องจักรและง่ายๆว่ามันเป็นกุศโลบายของการทำให้คนสองศาสนาอยู่รวมกันอย่างสันติสุข
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะใช่
อ่า
เขาเรียกว่าเป็นความน่าน่ารักนะแล้วก็เป็นวิถีชีวิตที่พี่น้องเขาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นกันอยู่แล้วแต่บางทีเราคนที่ว่าอยู่ข้างนอกว่าเอ๊ะนี่
น่ารัก
ทางอุโบสถชุ่มปานนั้นแหละขึ้นพื้นลำบากไม่พนุปนีแต่จริงแล้วคือวิถีชีวิตของคนแถวนั้นก็คือเป็นปกติธรรมดา
ถูกต้องค่ะคนแถวนั้นปกติที่ว่าไม่ปกติคือเราสองคน <laughs> อ่ะ
ค่ะ คือเรานี่แหละค่ะที่ไม่ปกติกับพี่น้องเออ <laughs> ค่ะ
ถ้านึกถึงเรื่องของของกินที่ร้อยร้อยอันพี่จุว่าบรรยากาศนี่สำคัญไหม
อืม ค่ะ บรรยากาศก็สำคัญคนที่นั่งแขแขก็สำคัญและที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือตังในเป้าเลยค่ะ
อ๋อต้องหาคนจ่ายตังค์แน่นี่ค่ะ
<laughs> คนใจตังแน่
นี่พาพี่น้องไปสัมผัสทั้งของร้อยและก็บรรยากาศดีค่ะเขาบอกว่างานมหกรรมอาหารทะเลและอาหารท้องถิ่นร้อยริมเลเริ่มขึ้นแล้วค่ะพี่น้องเขาจัดที่ไหนค่ะที่ชายหาดสุรินทร์งานนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลจัดขึ้นเพื่อที่จะส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวในพื้นที่ไปเลกันสักนิดนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็เป็นการเปิดงานอย่างอลังการค่ะบรรยากาศบริเวณหาดสุรินทร์ค่ะตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลค่ะได้จัดมหกรรมอาหารทะเลและก็อาหารท้องถิ่นร้อยริมเลค่ะส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลเชิงทะเลครั้งที่หนึ่งค่ะ
ค่ะ
โดยนายอนุภาพยอดขวัญยอดระบำค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตค่ะเป็นประธานเปิดงานค่ะซึ่งก็บอกว่าในงานนะคะได้รับการรวมไม้รวมมือจากโรงแรมในพื้นที่น้องไม้มารวมกันออกร้านจำหน่ายอาหารค่ะแล้วก็มีการขายอาหารทะเลที่วันนี้เขาเรียกว่าทัดดิกๆเลยอ่า
อืม สติ๊กดิก
น้องนั่นค่ะยังมีกลุ่มชาวประมงพื้นบ้านแล้วก็อาหารท้องถิ่นค่ะที่บางสิ่งบางอย่างในห้าทานที่อื่นห้ากินที่อื่นไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ต้องมากินกันที่ตำบลเชิงทะเลทีเดียวเท่านั้นค่ะ
นั่นแหละ
นอกจากนี้ค่ะความบันเทิงก็ต้องมีค่ะความบันเทิงมีค่ะก็เรียกว่ามีวงเชิญดังจากวงปัทลุงค่ะ
ครบครัน อืม
มหาลัยวัวชนแล้วก็วงไก่กะละมังค่ะไก่โคมนั่นเองนะคะ
อ่า
วงต้นตอคนบ้านบางเท่าอ่าแล้วก็น้องแพมสุนิสาเศร้าตายเผื่อชีวิตค่ะนอกจากนั้นยังมีการแสดงของน้องมิมี่ไม้ทองคำอ่านะคะแล้วก็การแสดงมายากล
อืม
จุนสยามการแสดง ลายเด่นผันบือเราลายเด่น
ค่ะ อ่าเด่นก็ไปตา
เด่นแบบลายลายนะ
นั่นแหละแล้วก็จุดการแสดงจากเยาวชนโรงเรียนบ้านบางเทาให้ได้รับชมกันในงานกันด้วยนะคะพี่น้องคะในส่วนของเรื่องนี้ค่ะคุณมาโนชพันชลาดเป็นใครเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลได้ให้ข้อมูลว่าเพื่อเป็นการรวมกันกระตุ้นการบริโภคแล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตให้เกิดการหมุนเวียนซึ่งจากวิกฤตโควิดระบาดทั่วโลกจนกระทั่งมากระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตทุกสาขาอาชีพอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะพี่น้องชาวตำบลเชิงทะเลค่ะซึ่งทีนี้แกบอกว่าเมื่อสถานการณ์การระบาดในจังหวัดภูเก็ตนะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มคลี่คลายลงก็ต้องหาช่องทางเพื่อให้ผู้ประกอบการร้านค้าร้านขายในชุมชนเชิงทะเลเนี่ยได้มีอาชีพมีรายได้เลี้ยงครอบครัวแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจนั้นเกิดการหมุนเวียนแล่งหายหายว่าเขาจัดงานขึ้นเพื่อที่จะต่อลมหายใจให้คนในชุมชนได้ทำมาหากินในอาชีพที่เขาทำมาแต่โบราณโบราณมากขึ้น
อืม อะไร ค่ะ ค่ะใช่ค่ะเขาเรียกว่าเรื่องราวมาตรการก็ยังต้องเข้มงวดกันต่อไปแต่ว่าเรื่องการทำมาหากินการดิ้นรนกันนี้ก็ต้องปรับตัวกันนะคะ
อืม ใช่ค่ะ ถูกต้อง
บางคนเขาบอกว่ามือจะไกวไล่ไกวไล่อยู่
เอ้านึกว่าบางคนมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้คือแต่ละคนแต่ละบ้านนี่คือไกวไล่พยายามห้านู่นห้านี่ห้ารายได้ค่ะฉะนั้นเวลามีงานเป็นเนี่ยชาวบ้านได้เอาสินค้ามาจำหน่ายนู่นนี่นั่นสร้างรายได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะแต่ว่าฮั่นแหละค่ะเรานักท่องเที่ยวคนที่ไปร่วมงานอย่าลืมที่จะต้องปฏิบัติตามมาตรการด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ อืมก็ให้กำลังใจพี่น้องค่ะที่ตำบลเชิงทะเลที่ภูเก็ตนะพี่น้องนะ
ค่ะ
อ่ะนี่เราประเด็นข้าวลั่งเผือนวันนี้
ค่ะ
ยังคงให้ความสำคัญกับเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะหลายคนบอกว่าแหลกช่วงเดือนมกราคมต้นเดือนสินค้าหลายชนิดในการอุปโภคบริโภคปรับตัวสูงเอาสูงเอาทะยานอย่างต่อเนื่องตอนนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
เป็นค่าลงลดลงมั่งแล้วอ่าราคาสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพสถานการณ์ดีขึ้นค่ะเขาบอกว่าไล่รายการปรับลดลงอย่างต่อเนื่องไปแล่เรื่องนี้กันสักนิด
ลดลงบ้างแล้วค่ะ ค่ะมาฟังนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะท่านได้บอกว่าขณะนี้ราคาสินค้าค่ะที่กังวลก่อนหน้านี้นะสามเซชนิดที่วันนี้มันแพงเอาจ้านะคะ
ค่ะ
ราคาลดลงมาแล้วค่ะโดยเฉพาะหมูเนื้อแดงค่ะราคาที่ห้างแมคโครนี่เลือดราคาหนึ่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมค่ะห้างโลตัสหนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทต่อกิโลกรัมก็ถือว่าราคานี้ลดลงมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ส่วนราคาเฉลี่ยทั้งประเทศค่ะทุกภาคอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะซึ่งต่างจากแหลกช่วงต้นเดือนมกราคมแหละ
ค่ะ
ราคาหมูเนื้อแดงกันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณตอนนั้นนะถ้าจำไม่ผิดก็อยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ค่ะ
โดยส่วนหนึ่งมาจากมาตรการการตรวจตราและก็ควบคุมและของรัฐบาลน้องไหมในเรื่องราวของราคาค่ะว่าเอออย่าให้มันสูงเกินความเป็นจริงไปแรงค่ะ
ค่ะ
ไม่ให้มีการส่งออกหมูเป็นค่ะหรือว่าเนื้อหมูออกไปจากเอ่อจากประเทศไทยไปต่างประเทศนี้ไม่ให้ส่ง
อืม
จนกว่าหมูในประเทศไทยจะมีปริมาณที่เพียงพออ่า
อาทีนี้มาแยกย้อยกันมั่งว่าสินค้าไรมั่งส่วนไก่ค่ะโดยเฉพาะเนื้อน้องติดสะโพกซึ่งเป็นราคามาตรฐานกลางกำกับราคาไว้ไม่เกินกิโลละหกสิบห้าบาทแต่ที่แมคโครโลตัสแล้วก็บิ๊กซีค่ะเลือกแค่กิโลกรัมละห้าสิบเก้าบาทแล้วถือว่าต่ำกว่าราคาที่กำกับเอาไว้แล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์สามค่ะราคากำกับไม่เกินฟองละสามบาทห้าสิบขณะนี้ราคาเฉลี่ยทั่วประเทศอยู่ที่สามบาทสามสิบสตางค์ต่อฟองค่ะพี่น้องมากันที่น้ำมันปาล์มขวดมังที่โลตัสแมคโครเลือกขวดละ หกสิบถึงหกสิบสอง บาทโดยที่ก่อนหน้านี้ค่ะช่วงปลายเดือนมกราคมอยู่ระหว่างราคาอยู่ที่แตะขวดละหกสิบห้าบาทนะ
อืม
ทีนี้ไปแค่น้ำมันถั่วเหลืองกันมั่งเลือกขวดละห้าสิบห้าบาทถือว่าราคาลดลงไปเรื่อยๆโดยเฉพาะรายการสินค้าประเภทอาหารที่สำคัญที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันของเราเราทานทาน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการดีๆที่ว่าทางรัฐบาลเองก็พยายามที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามที่เดือดร้อนค่ะเอาเป็นว่าใจรมๆใจเย็นๆแล้วกันค่ะทุกปัญหามีทางออกอย่าเที่ยวเขาเรียกว่าอย่ารึบๆอย่าใจ่ร้อนนะ
อืม ใช่ค่ะ ใช บอกตัวเองใช่ไหมคะ
อ่าบอกตัวเอง
อ่าหมดเวลาแล้วแล้วนี่สำหรับวันนี้เราสองคนกับโม้ข่าวฉาวเทือน
ค่ะ ค่ะตากับเราไหมต่อเช้านะคะโชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มันซื้อแบงค์กันไม่ลง
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าถ้าว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทางเพื่อน